จะคอยดูแลข้างกายเธอก็อยากให้เธอมีวันที่สดใส ก็อยากเป็นเงาดูแลอย่างนี้เรื่อยไปให้ทำอะไรก็ได้เพื่อเธอ
Superhero หล่อช่วยได้
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ห้องทดลองส่วนตัวส่วนตัวของดรแอนคนนี้นะคะ วันนี้พิเศษมาก ๆ ค่ะ เพราะว่าเป็นวันแรกที่แอนิเมชัน Superhero หล่อช่วยได้ จะค้นหาชายหนุ่มมากความสามารถ สาม คน มารับหน้าที่สำคัญจากหน่วยบัญชาการลึกลับซับซ้อนอ่ะอ่ะอ่ะอยากรู้จะแย่แล้วสิ ว่าใครกันนะคือ สาม หนุ่มที่ดรแอนบอก นั่นแหละค่ะ คือโฉมหน้าของ Superhero หล่อช่วยได้ ที่ถูกคัดเลือกมาปฏิบัติการกู้ความดีทำให้สังคมไทยมีความสุขฮะแล้วถ้าเกิดสามหนุ่มเขาไม่ยอมรับงานนี้ล่ะจะทำไงดีไม่ได้ไม่ได้ละดรแอนต้องรีบเข้าไปจัดการซะหน่อยละค่ะ
ตอนกำเนิดฮีโร่
จะหนีไปไหนอ่ะ จะหนีไปไหนอ่ะ
หลบทางนี้ดีกว่าเรา ทางตันทำไงดีอะ
ไม่มีทางไปแล้วจะเสร็จฉันแน่
อย่าเข้ามานะ อย่านะอย่านะอย่าเข้ามานะ กลัวแล้วจ้าอย่าเข้ามานะ
เสร็จฉันละเจ้าหมาน้อยจะโอ้ย
กลัวกลัวกลัว หายไปไหนแล้วอ่ะ รอดแล้วเราเย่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 อาจารย์
นี่ของข้า
ไงของข้าต่างหากแล้วไงเห่าด้วยความดุดันป๊อกป๊อก
โอ้โดมากเลยห้องห้อง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ห้องห้อง
ลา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 กระดึบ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 ย่องย่อง ย่องย่อง ลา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  เอ๊ะเหมือนกับมีใครตามมา น่ากลัวจังเลยอ่ะ น่ากลัวน่ากลัว เฮ้ยกลัว
ดูดิ
กลางดึกเมื่อคืนนี้ได้เกิดเหตุโกลาหลขึ้นที่บ้านของท่านนายก เมื่อเจ้าชิโร่สุนัขพันธุ์ชิวาว่าสุดรักแสนหวงของคุณหญิง ซึ่งมีมูลค่ากว่า สามสิบ ล้านบาท ได้หายตัวไปอย่างลึกลับ ทางตำรวจสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นแผนป่วนเมืองของพรรคคู่แข่ง แต่อีกกระแสหนึ่งคาดว่าน่าจะเป็นผลงานของแก๊งลักหมาที่อาละวาดอย่างหนักอยู่ในขณะนี้นะครับ
คุณแววใจ เตรียมปัดฝุ่นโปรเจกต์ Superhero ได้เลยนะ
อะไรนะคะ มีฝุ่นบนโต๊ะท่านเหรอคะเดี๋ยวดิฉันจัดการเอง
เดี๋ยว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 เข้าใจผิดแล้วคุณแววใจผมบอกให้ปัดฝุ่นโครงการ Superhero ไม่ใช่ปัดฝุ่นโต๊ะผม
อ้าวฟังผิดไปค่ะขอโทษนะคะเจ้านายค่ะเออแล้วไงต่อคะ
โปรเจกต์แรกของเราคือตามหมาหาเมียนายก
ฮะ เมียนายกเหรอคะ
เปล่าหรอกแกล้งพูดผิดนะ
เออ เอาใหม่ก็แล้วกันนะคะเริ่มได้ห้าสี่สามสอง
เราต้องตามหาคนมาปฏิบัติภารกิจตามหาหมาของนายก
ดิฉันพร้อมแล้วค่ะ
โอ้ยด็อกเตอร์แอน
ด็อกเตอร์แอนนักวิทยาศาสตร์จอมอัจฉริยะผู้คิดค้นนาโนชิปซุปเปอร์พลังมหึมามหากาฬและเป็นผู้ดูแลรับผิดชอบโปรเจกต์ Superhero คนนี้นี่เอง
สวัสดีค่ะเจ้านาย
มาได้ยังไงคะเนี่ย
มาเมื่อชาติต้องการ
จริงเหรอคะ
จริงสิ
แน่นะ
เอาแน่สิ
หยุดหยุดร้องได้แล้วเวลามีน้อยต้องใช้ให้คุ้มค่าทุกนาทีด็อกเตอร์แอนนี่คือรายละเอียดกฎกติกามารยาทสากลสมบัติผู้ดีที่เหล่าฮีโร่ต้องปฏิบัติแล้วฮีโร่ล่ะ
วางใจเถอะค่ะเจ้านายแอนเตรียมไว้แล้วฮีโร่หมายเลขหนึ่งบอยหนุ่มมาดเข้มสมัยอนุบาลได้แชมป์คณิตคิดเร็วมีไหวพริบและชอบวางแผนเชี่ยวชาญเรื่องโปรแกรมทุกชนิดเคยมีคนเสนอเงินก้อนโตจ้างให้ไปเป็นแฮกเกอร์แต่อะไรที่ไม่ถูกต้องบอยไม่ทำ
เย้
ฮีโร่หมายเลขสองหมากผู้เชี่ยวชาญกีฬาทุกชนิดเป็นชายหนุ่มผู้เปี่ยมไปด้วยความมุ่งมั่นเพื่อบรรลุถึงเป้าหมายสมัยสามขวบเคยเดินเท้าเปล่าระยะหนึ่งกิโลเมตรเพื่อซื้อขนมเพียงห่อเดียวถ้าตั้งใจทำอะไรหมากไม่เคยยอมแพ้
จะพาไปไหนไม่ไป
ฮีโร่หมายเลขสามณเดชน์เป็นชายหนุ่มผู้มีความตั้งใจและเกลียดความอยุติธรรมเขาเชื่อมั่นในความเสมอภาคมีมนุษยสัมพันธ์เป็นเลิศและสามารถพูดได้หลายภาษาเชี่ยวชาญเรื่องเครื่องยนต์กลไกทุกชนิดอะไรเสียณเดชน์ซ่อมได้
โอ๊ยอะไรกันครับปล่อยผมนะปล่อยปล่อย
อย่าบอกนะว่าพวกนายก็ถูกพวกนั้นจับตัวมาเหมือนกัน
ใช่ แล้วนี่ที่ไหนอะ
ฉันจะรู้ได้ไง ก็ถูกจับตัวมาพร้อมๆกับพวกนาย
ฉันชื่อบอยนะและพวกนายล่ะ
ฉันชื่อหมาก
ส่วนผมณเดชน์
ส่วนคนสวยคนนี้แววใจเองครับ
นี่มันเกิดอะไรขึ้นคนพวกนั้นเป็นใคร
พวกแก๊งเรียกค่าไถ่หรือเปล่า หรือ แก๊งขายอวัยวะ
ไม่นะ นี่มันอะไรกันแล้วตัวพวกผมมาทำไม
อย่างนี้เข้าข่ายลักพาตัวนะครับ
บ้านเมืองมีขื่อมีแปอย่าปล่อยคนชั่วให้ลอยนวลพวกเราอย่าไปยอม
ถูกผมไม่ต้องพี่สองคนลุยเลย
อ้าว
ล้อเล่น
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวใจเย็นๆนะคะไปพบด็อกเตอร์ก่อนท่านจะอธิบายเรื่องทั้งหมดให้พวกคุณเข้าใจตามแววใจมาสิคะ
เอ๊แล้วนี่เราจะไปไหนกันเหรอครับ
นั่นเดชั้น U U U G นี่มันคือชั้นอะไรครับ
ก็ชั้น under under underground กันนะคะ
หรือที่แปลว่าชั้นนรกเย้
ใจเย็นเดี๋ยวก็รู้ค่ะ มากันครบแล้วค่ะด็อกเตอร์
ไงด็อกเตอร์ถึงเป็นผู้หญิงล่ะ
แถมยังสวยซะด้วยพี่สาวครับสวัสดีครับพี่ครับจำน้องชายคนนี้ได้ก่อน
นายรู้จักเขาด้วยเหรอ
เปล่า
หน้าตาก็ดี ทำไมถึงคิดอ่านเป็นผู้ร้ายล่ะครับ แล้วนี่ลักพาตัวพวกผมมามีวัตถุประสงค์อะไร
เออเดี๋ยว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 ค่ะเออเข้าใจผิดกันไปใหญ่แล้วนะคะเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของแอนเองฟังให้ดีนะคะทุกคนพวกเธอทั้งสามคือผู้ที่ถูกเลือก
ถูกเลือก
ใช่แล้วค่ะพวกคุณได้รับเลือกเข้าสู่โครงการ Superhero
โครงการ Superhero
ใช่ เป็นโครงการลับของหน่วยบัญชาการลึกลับซับซ้อน
หน่วยบัญชาการลึกลับซับซ้อน
เป็นหน่วยพิเศษที่ถูกจัดตั้งขึ้นโดยนักธุรกิจใจบุญท่านหนึ่งที่ประสบความสำเร็จสูงท่านอยากเห็นสังคมของเราดีขึ้นเลยก่อตั้งโครงการ Superhero นี้ขึ้นมาและภารกิจของพวกคุณก็คือ ปกป้องประเทศชาติดูแลทุกสุขของประชาชนเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับเยาวชนและพิทักษ์คุณธรรมจากการกระทำของเหล่าคนชั่วให้สังคมของเราดีขึ้น
แต่พวกเราเป็นแค่คนธรรมดานะครับจะไปปกป้องประเทศได้ยังไง
พวกเธอทำได้อยู่แล้วเพราะพวกเธอมี นาโนชิปซุปเปอร์พลังมหึมามหากาฬ เรื่องราวน่าหนักใจน่าปวดหัวน่ากลุ้มน่างงน่าสงสัยและน่าขำของหมากณเดชน์และบอยยังมีอีกมากมายเลยค่ะกลับมาลุ้นกันต่อในช่วงหน้านะคะ
Superhero หล่อช่วยได้
น้องๆคะปัญหาแรกที่ทั้งสามกำลังจะเจอกลับยังไม่ใช่ภารกิจหาตัวคนร้ายที่ออกอาละวาดขโมยน้องหมาในกรุงเทพนะสิคะแต่จะเป็นอะไรน่ะเหรอเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ในระยะเวลาหนึ่งเดือนมานี้สุนัขจำนวนมากได้หายไปจากเจ้าของอย่างไร้ร่องรอยมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไร และนี่ก็คือคุณนุกนิกเจ้าทุกข์ของเราที่ต้องพลัดพรากจากสุนัขอันเป็นที่รักนะครับสวัสดีครับคุณนุกนิก
เออนุกนิกนะชื่อหมาของผมครับ
ผมพูดผิดไม่ได้เหรอครับพูดผิดไม่ได้ใช่ไหม ไม่ทราบว่านุกนิกหายออกไปจากบ้านนานหรือยังครับช่วยชี้ชัดๆด้วย
โอ้โห ชัดเข้าหน้าเลยครับเป็นฝอยๆเป็นเม็ดๆเลยสามวันแล้วครับปกตินุกนิกจะอยู่แต่ในบ้านไม่ออกไปจรจัดที่ไหนแต่จู่ๆจู่ๆ
หยุดเลยครับหยุดเลยหยุดเลยไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมไม่ชอบให้ใครมาร้องไห้ถ้าผมไม่ได้เป็นคนทำให้ร้องเองสุดท้ายนี้มีอะไรจะฝากถึงนุกนิกบ้างหรือเปล่าครับ
นุกนิกนุกนิกกลับมาบ้านนะตัวเองเขาเป็นห่วงมากรู้ไหมรักนะจุบุจุบุจุ
ลาละครับสวัสดีครับ
และนี่คือภารกิจแรกของพวกคุณสุนัขชิวาว่าแสนรักแสนหวงของภรรยาท่านนายก
ตามหาหมาหายเนี่ยนะครับภารกิจของพวกเราอะ
เราสืบทราบมาว่าพวกหมาหมาที่หายตัวไปเนี่ยเป็นผลงานของแก๊งลักพาตัวหมา
แก๊งลักพาตัวหมา
ถูกพวกมันจะจับสัตว์เลี้ยงแสนรักเหล่านี้ไปส่งขายให้พวกพ่อค้าต่างประเทศพวกคุณต้องนำเจ้าชีโร่และพวกหมาที่ถูกจับตัวไปกลับคืนสู่เจ้าของอย่างปลอดภัยและจำไว้ว่าปฏิบัติการครั้งนี้เป็นความลับ
แล้วพวกเราต้องทำยังไงอ่ะ
ก็ด้วยนาโนชิปซูเปอร์พลังมหึมามหากาฬที่แอนคิดค้นมากับมือจะทำให้คุณแปลงร่างได้และที่สำคัญมีพลังที่คุณคาดไม่ถึง
เราจะแปลงร่างยังไง
ฟรีสไตล์ เอ้าณเดชน์ทำอะไรอ่ะ
อ้าวก็ด็อกเตอร์แอนบอกว่าฟรีสไตล์ผมก็ว่าว่ายถูกท่าแล้วนี่ท่าฟรีสไตล์แบบเนี้ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าแปลงกายท่าอิสระตามอัธยาศัยจะเลียนแบบยอดมนุษย์มดเอ็กมดแดงมดไฟฟ้ามดอะไรก็ได้ทำไปเถอะแต่ขออย่างเดียวคือต้องกดปุ่มเข้าใจไหมกดปุ่ม
แปลงร่างแล้วไงต่อมีคู่มือการใช้งานไหมครับ
ไม่มี
อ้าว
และพลังพิเศษแบบไหนล่ะที่คุณอยากมี
ผมอยากบินได้ เฮ้ยเฮ้ย <laughs> ผมบินได้ผมบินได้ ว้าวว้าวว้าว
นี่แค่ความสามารถพื้นฐานของชุดเท่านั้นนะ ที่เหลือคุณต้องค้นหามันด้วยตัวเองเอาละออกปฏิบัติงานได้
โอเค
หมามีราคา
<laughs>
ไปฉันออกไป
กลัว
เฮ้ยเงียบกันได้แล้ว
ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบตัวเป็นหมาดำซะสามสิบที่เหลือคละสีคละพัน
จะเสียดายปะดันไหลสุดท้ายมันก็ต้องถูกขายไปอยู่ต่างประเทศอยู่ดีไง พวกแกจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศแล้วนะชอบเปล่าอ่ะ <laughs> ขายของล็อตนี้หมดแล้วอ่ะเออฉันว่าฉันจะเลิกเป็นโจรอ้วนกับเขาสักที
ถ้าแกเลิกเป็นโจรแล้วจะไปทำมาหากินอะไรเนี่ย
ฉันไม่ได้เลิกเป็นโจรแค่เลิกเป็นโจรอ้วนต่อไปก็เรียกฉันว่า นี่ดาวเสือมืด
เฮ้ยเสือมืดอุ้ยงั้นฉันขอเป็นไตรภูมิได้มา ฉันว่าฉันหน้าเหมือนเขานะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจริงด้วยนะวายอุ้ยติ่งหูแกเหมือนเขาเด้เลย
แกก็ดำเหมือนเขาเลยแต่แกไฟกว่าหน่อย ต้องเป็นเสือมืดตื้ออะไรก็มืดไปหมด
เด้อเด้อ
เย้ เฮ้ย เฮ้ย
อยู่ไหนนะ อยู่นี่หรือเปล่า
อาจารย์ไม่นะ ช่วยด้วย ตกลงพวกนายได้เบาะแสอะไรไหม
ไม่อะแถมดันซวยไปเจองูจงอางกำลังฟักไข่เขาอีกโอ้ยเพ่นแทบไม่ทัน
ฉันก็แย่เหมือนกันแล้วนายล่ะเจออะไรไหมณเดชน์
ไม่อยากพูดถึง
ต้องเป็นอะไรที่สยดสยองกว่าที่เราสองคนเจอแน่ๆ
ว่าไงณเดชน์เล่ามาเถอะนะเร็ว
ก็ได้ฉันเจอแมลงร้ายมันบินพืดพืดมาเกาะตรงหน้า โอ เอ็ม จี โอ้ my god หัวใจจะวาย
อย่าบอกนะว่านายเจอแมลงสาบฮีโร่อะไรวะกลัวแมงสาบ
เฮ้ยอย่าไปหัวเราะณเดชน์เลยคนเราก็ต้องมีจุดอ่อนทั้งนั้นนั่นแหละถึงจะเป็นฮีโร่แล้วก็เหอะนายหรือฉันเองก็ต้องมีจุดอ่อนเหมือนกัน
เออจริงขอโทษนะณเดชน์
โอ้ยเอ้ยอิ่มชะมัดเลยเนอะได้กินข้าวในชามไอ้แดงเต็มเท่แบบเนี้ยเว้ยไม่โดนมันไล่เห่าเหมือนข้าเลย
เงยไม่สังเกตเหรอว่าหมู่เนี้ยหมาแถวๆนี่มันหายหน้าหายตาไปอ่ะ
เออจริงด้วยแล้วพวกมันหายไปไหนกันหมดอะเนี่ยเนาะ
จะหายไปไหนได้ไงอ่ะตะกี้ฉันยังได้ยินเสียงพวกมันเห่าอยู่เลยนะตรงบ้านร้างนั่นน่ะ
จริงดิรู้แล้วรู้แล้ว รู้แล้วว่าพวกหมาอยู่ที่ไหนก็นกกระจอกพวกนี้เขาเมาส์กันอยู่อะ
นกกระจอก นายฟังนกกระจอกรู้เรื่องเหรอ
หรือว่านี่คือความสามารถของณเดชน์เข้าใจภาษาของสัตว์ได้
โอ้โหณเดชน์ค้นพบตัวเองแล้วค่ะว่ามีพลังพิเศษสามารถพูดกับสัตว์ต่างๆได้แต่ดูท่าทางเจ้าตัวยังตกตะลึงกับความสามารถใหม่ของตัวเองอยู่นะสิคะเนี่ยอืมแล้วณเดชน์เขาจะเอาพลังพิเศษที่เพิ่งค้นพบนี้มาช่วยในภารกิจทลายแก๊งขโมยน้องหมาได้ยังไงล่ะคะเนี่ย Superhero หล่อช่วยได้ตอนกำเนิดฮีโร่ก็เดินทางมาถึงช่วงสำคัญแล้วนะคะณเดชน์ก็ค้นพบตัวเองแล้วค่ะว่ามีพลังพูดคุยกับสัตว์ต่างๆได้แล้วพลังนี้จะพอปราบแก๊งขโมยน้องหมาได้หรือเปล่าเนาะโอ้ยดรแอนก็กลุ้มแทนเหมือนกันนะคะเนี่ย
โอ๊ย ไม่ต้องเป็นห่วงนะเราจะเรียกคนมาช่วยเอง
ไรบังอาจที่แกเดี๋ยวฮะขออนุญาตขายอย่างอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้หนีสักหน่อยก็แค่ออกมาสูดอากาศเองอ่ะก็ข้างในน่ะมันอึดอัดจะตายไป
คิดหรือว่าข้าจะเชื่อ กลับเข้าไปซะดีๆหรือว่าจะตายอยู่ตรงนี้หนอนชัยพุงฮะ
ใครก็ได้ช่วยด้วย
ใครก็ช่วยมาจากโอ้โห
ไม่ต้องกลัวนะชีโร่พวกเรามาช่วยแล้วชีโร่บอกว่าพวกหมาถูกจับตัวอยู่ในโกดังนี้และกำลังถูกส่งออกไปขายคืนนี้
แล้วเราจะเอายังไงกันดีไปแจ้งตำรวจเลยไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปแล้วเหรอว่าพวกเราเป็น Superhero โจรแค่เนี้ยพวกเราจัดการได้นะ
ฮึงั้นไปโลด
Superhero
สู้
นี่มันอุปกรณ์จับสัตว์ทั้งนั้นเลยนี่ เอ๊ะเสียงอะไรน่ะ
สินค้าคราวเดียวนะเกรดเอเลยนะเนี่ยนะผู้มันกินอาหารเม็ดคุณภาพสูงกันทั้งนั้นเลยแพงๆด้วยตกลงส่งของคืนเนี้ยเที่ยงคืนที่โกดังสิบสามนะแล้วก็อย่าลืมเตรียมเงินไปให้พร้อมด้วยนะเข้าใจแผนแฝงตัวไปเป็นพนักงานขายอาหารหมาของข้าได้ผลกำไรเห็นๆเลย
เจ้าอ้วนเฮ้ยเสือมืดแกนี่มันหัวแหลมจริงๆเลยนับถือนับถือ
หลังจากคืนเดียวนะเราสองตัวเอ้สองคนก็จะได้เป็นเศรษฐีกันสักทีนะไตรภูมิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเสียงอะไรเหรอ
โอ้ยอุ้ยโอ้ยชุดบ้าอะไรเนี่ยนึกจะลอยก็ลอย
อย่าเสียงดังสิเดี๋ยวพวกมันก็ได้ยินหรอก
รู้ว่านี่เป็นโกดังผีสิงเหรอนั่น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 ไง
สินค้าหลังบ้านอุ้ยตายแล้วอุ้ยเจ้าเผาไปเร็วเข้าเร็วเร็วเร็ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณ
บินได้ด้วยอ่ะ
โอ้โหคนหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห
นี่คนนะไม่ใช่ผีห้วยหอนเฮ็ดหยังก็บ่รู้ฉันจะมาช่วยพวกเจ้าให้ออกไป
หยุดนั่นแกจะทำอะไรอ่ะ
มันกำลังจะปล่อยพวกหมามาไงเจ้านี่นี่แต่งตัวประหลาดยังจะมารู้มากต้องจัดการ
เฮ้ยอา
ณเดชน์ อุ้ยว้ายเจ้าใช่อุ้ย ใช่ไม่ได้ไม่ได้อุ้ยฉันพวกพวกแกเป็นใครกันนะเดี๋ยว
พวกเราคือ Superhero
ณเดชน์เดี๋ยวนายช่วยพวกหมาออกมาให้หมดเลยนะที่เหลือเนี่ยพวกเราจัดการเอง
ได้เลย
เฮ้ยยัยมัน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 ไม่ใช่คนเฮ้ยโกยเถอะครับพี่น้อง
ตัวคนเดียวแล้วนะบังอาจมาขัดขวางแผนอภิหมามโหระทึกคึกโครมการเป็นมหาเศรษฐีของพวกเรา
เย้
เฮ้ย ยังจะตามมาอีกอย่างนี้ต้องเจอวิชาตะเกียบบิน เฮ้ย
เย้
ชู ฮ่าจ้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 าฮ่าชู
เย้
เย้ไอ้ผีผีผีหลอกเย้มาได้ยังไงอะเมนบอกเขาก่อนเลยเอานี่ไปกินเลยนี่แน่ฮ่าชา เย้ เย้
เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยหยุดเฮ้ยเป็นแกนี่เองเหรอที่บังอาจมาตีหัวข้า
แล้วทำไมนายถึงทำอย่างนี้ล่ะทั้งที่นายเองก็เป็นหมาเหมือนกันนี่นะกลับตัวกลับใจตอนนี้ยังไม่สายนะ
ไม่ต้องมาพูดบ้าเลยเรื่องอะไรกับแกด้วยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เป็นยังไงล่ะฉันเตือนนายแล้วนะ
เฮ้ยเจ้า โอ้ยผมตัวได้ด้วยเลยเนี่ยโอ้ยโอ้ยนี่แน่ เฮ้ยนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่เฮ้ยนี่แน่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 
อืมอย่างนี้ต้องเจอลูกเตะเทควันโด
เทควันโด
แล้วจู่ๆบรรดาหมาหมาแสนรักเหล่านี้ก็ถูกผู้ไม่ประสงค์ออกนามนำกลับคืนสู่อ้อมกอดของเจ้าของอย่างปลอดภัยครับและนี่คือโฉมหน้าแก๊งโจรอ้วนผอมที่สิ้นฤทธิ์ชดใช้กรรมอยู่ในกรงหมา
ภารกิจแรกสำเร็จลงได้ด้วยดีพวกเธอทำได้ดีมาก
แต่กว่าจะสำเร็จได้เนี่ยเล่นเอาหืดขึ้นคอเลยนะครับ
โดยเฉพาะพลังพิเศษเนี่ยใช้ยากจริงๆ
ใช่ใช่ผมน่ะเกือบตาย
ใหม่ๆก็อย่างนี้แหละเดี๋ยวก็ชินไปเองพวกเธอจะต้องเป็นผู้พิทักษ์คุณธรรมปกป้องสังคมและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่เยาวชนของเราพวกเธอคือความหวังของเราทุกคน แต่ก็ต้องขอบคุณพวกเธอมากเลยนะที่เสียสละเวลาของพวกเธอมาทำหน้าที่นี้ทั้งที่พวกเธอก็ต้องทำงานของพวกเธออยู่
งาน
แย่แล้ว
เอ้าเดี๋ยวจะรีบไปไหนอะ
อยู่ไม่ได้แล้วครับยังซ่อมของให้ลูกค้าไม่เสร็จเลย ไปก่อนนะครับด็อกเตอร์
อย่าเพิ่งท้อนะ Superhero เรายังมีภารกิจอีกมากมายรอให้พวกเธอไปจัดการสู้ต่อไปนะ Superhero สู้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  ปรบมือให้สาม Superhero หล่อช่วยได้ดังๆหน่อยนะคะ สัตว์เลี้ยงต่างๆก็มีหัวใจเขาก็คงไม่อยากถูกรังแกแล้วก็อยากจะอยู่กับเจ้าของตลอดไปถ้าน้องๆเลี้ยงสัตว์อะไรก็ต้องให้ความรักและดูแลสัตว์เลี้ยงให้ดีๆนะคะส่วนสามหนุ่ม Superhero หล่อช่วยได้ตอนนี้พวกเขารู้ตัวแล้วล่ะค่ะว่าถูกคัดเลือกให้เป็นผู้พิทักษ์ความดีของหน่วยบัญชาการลึกลับซับซ้อนภารกิจต่อไปของพวกเขาคืออะไรและพวกเขาจะทำสำเร็จหรือไม่ต้องกลับมาลุ้นกันต่อในสัปดาห์หน้านะคะทางช่องสามเวลาเดิมแบบนี้ล่ะค่ะวันนี้ดรแอนลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อยากจะคอยดู แลข้างกายเธอก็อยากให้เธอมีวันที่สดใส ก็อยากเป็นเงาดูแลอย่างนี้เรื่อยไปให้ทำอะไรก็ได้เพื่อเธอ